การเดินทางจากหลากหลายที่มา หลากหลายเหตุผล อาทิ
สร้างบุญบารมี
เมียบังคับมา
เพื่อนชวนมา
ได้รับทุน
เรียนตามครูบาอาจารย์ค่ะ
แต่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือการให้ส่งมอบต่อความรัก อายุที่มากกว่าคำว่าวัยรุ่น แต่หัวใจของพวกเขาเหมือนเด็กแรกเกิดที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง จิตที่ตั้งมั่น ศรัทธา ทำให้พวกเราโคจรมาเจอกัน ณ ที่บ้านแห่งนี้ ครูอาสา บ้านที่ถูกสร้างขึ้นด้วยผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง อาจารย์แม่ดอกเตอร์ธิติรัตน์วิชัยดิษฐ์ และอาจารย์น้องมายประภาดาวิชัยดิษฐ์ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเรา และนี่คือสิ่งที่พวกเราได้รับ
อบอุ่น
มิตรภาพ
เสียสละ
แบ่งปัน
ปณิธานอันยิ่งใหญ่
สร้างคนสร้างอาชีพ
และสังคมที่ดีขึ้น
ครูอาสารุ่นพี่
พวกเราพร้อมส่งต่อความรัก
และนี่คือสิ่งที่พวกเราได้รับ
ให้เพื่อได้
รักล้นใจ
รับเพื่อเรียนรู้
เชื่อมั่นในความรัก
ศรัทธา
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก เราพร้อมแล้วที่จะออกมอบส่งต่อความรักไปให้กับทุกคน
เราทำได้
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 พวกคุณก็ทำได้ ด้วย
ด้วยไพ่ดาราไซน์